ผู้รับการประเมิน นางสาวปิยนุช อุดมทวี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนแตก ได้ปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงานของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา ตลอดจนความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา คู่มือบริหารงานวิชาการ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา จัดทำแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามความสามารถ ความถนัดและความสนใจ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม วางแผนการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที เพิ่มขึ้นทุกด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสามจุดห้าสาม มากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ ห้าจุดสามแปด สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบเจ็ด มากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ ศูนย์จุดสอง สาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดสี่แปด มากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ สองจุดสองสาม สี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เพิ่มขึ้นทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดสามสอง มากกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา วิเคราะห์กิจกรรมตามภาระงาน ดำเนินการขอใช้งบประมาณและจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามกรอบวงเงินงบประมาณ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระเบียบ และติดตามการใช้จ่ายเงิน ผ่านการรายงานกิจกรรมตามโครงการ ผลการดำเนินงาน การบริหารงานด้านงบประมาณของโรงเรียนมีความเป็นอิสระ คล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ และสามารถบริหารจัดการทรัพยากรที่ได้อย่างเพียงพอ และมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสพฐ.ในการก่อสร้างอาคารเรียน สาม ชั้น สิบห้า ห้องเรียน อาคารเรียนอนุบาล สาม ห้องเรียน ห้องน้ำห้องส้วมชายและหญิง ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อย เป็นไปตามแบบรูปรายการ สอง ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา ในการจัดซื้อและติดตั้งพัดลมในห้องเรียน จำนวน ห้าสิบ เครื่อง และพัฒนาบริบทของสถานศึกษา สาม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขุดเจาะน้ำบาดาล จำนวน สอง จุด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ การสนับสนุนส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้รับการอบรมพัฒนา สัมมนา ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ พร้อมนำองค์ความรู้ที่มีมาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านขอนแตก ปฏิบัติงานเต็มตามศักยภาพ โดยยึดมั่นในระเบียบวินัย จรรยาบรรณ อย่างมีมาตรฐานแห่งวิชาชีพ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคง และความก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป แผนการใช้อาคารสถานที่ ดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพมั่นคง ปลอดภัย บริหารจัดการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีส่วนร่วมในการประชุม กำหนดนโยบาย วางแผนงาน โครงการ กิจกรรม จัดบุคลากรรับผิดชอบดำเนินงานต่างๆ มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนเป็นประจำ และมีส่วนร่วมในการประชุมผู้ปกครอง และการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน อาคารเรียนและอาคารประกอบของสถานศึกษาอยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย สภาพสวยงามน่าอยู่ เหมาะสมพร้อมที่จะใช้ประโยชน์ เกิดความคุ้มค่า และเอื้อประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน หลากหลายกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียน คุณครูและผู้ปกครอง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายอย่างสม่ำเสมอตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผลการดำเนินตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ดังนี้ นโยบายเร่งด่วนสพฐ Quick Policy การดำเนินการเรื่องการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยเน้นการดำเนินงานร่วมกับสภานักเรียน การพัฒนาการเรียนการสอนแบบ Active Learning การดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน การดำเนินการโรงเรียนคุณภาพ การดำเนินการ Learning Loss การประกันคุณภาพ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต การดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน นโยบายสามสดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ส สะอาด โรงเรียนมีบริบทที่สะอาด สวยงาม น่าอยู่น่าเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สอง ส สนับสนุน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการและกิจกรรมที่สนับสนุน ให้การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ สาม ส ส่งเสริม โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำการจัดการเรียนรู้คู่คุณธรรม กระบวนการสอนแบบ Active Learning และการสร้างทักษะตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง มีผลที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ดังนี้ บริหารสถานศึกษาโดยนำกระบวนการบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ และหลักการมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหารงาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม สอดคล้องต่อการปฏิบัติงาน และนำกลยุทธ์ จี พี เอส Model มาพัฒนาสถานศึกษาสู่ปฏิบัติดังนี้ G Goal หมายถึงการมีเป้าหมายในการพัฒนา สี่ กลุ่มงาน P Process หมายถึงกระบวนการวิธีดำเนินการ โดยใช้วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย การวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุง เป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานขององค์กรอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมาย เพื่อแก้ปัญหา และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง S Student หมายถึงการดำเนินกิจกรรมต้องลงสู่ผู้เรียน เป้าหมายคือผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านตามเกณฑ์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายที่กำหนด ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์เขียน ผ่านตามเกณฑ์ และมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ดังนี้ มีการวางแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ครอบคลุมทุกภารกิจของสถานศึกษา เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติกิจกรรมในโครงการต่างๆของโรงเรียน กำกับดูแลติดตามและตรวจสอบ วิเคราะห์ผลการปฏิบัติงาน เพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนา สรุปและรายงานเป็นภาพรวมของสถานศึกษา เผยแพร่ผลงานข้อมูลข่าวสารสารสนเทศ ผ่านการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานราชการ อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและการทดสอบทางการศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น สอง ได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ เหรียญทอง สิบสาม เหรียญ และเหรียญเงิน สาม เหรียญ สาม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา จากการรายงานตามกรอบการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวปิยนุชอุดมทวี ตามตัวชี้วัดข้างต้นนั้น การปฏิบัติงานทั้งหมดจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนการให้ความช่วยเหลือ และคำแนะนำจากคณะกรรมการที่ปรึกษาการปฏิบัติงาน โคชชิ่งทีม ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน และที่สำคัญ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ที่ให้คำแนะนำ คำปรึกษา ทุกท่านไว้ณโอกาสนี้